อาหารหลัก ห้า หมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เนื้อสัตว์ ไข่นมต่างๆ หมู่ที่หนึ่ง ได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม ถั่วต่างๆ สารอาหารโปรตีนมีประโยชน์ หนึ่ง เสริมสร้างให้ร่างกายเจริญเติบโต สอง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สาม สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ถ้าขาดโปรตีนหรือรับประทานไม่พอ ร่างกายจะแคระแกน ซูบซีด ตัวเหี่ยว น้ำหนักตัวน้อยเกินไป สมองก็ไม่พัฒนาเต็มที่ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ข้าวโพด ต่างๆ หมู่ที่สอง ให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตมีประโยชน์ หนึ่ง ให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำงานต่างๆ สอง ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ถ้าขาดคาร์โบไฮเดรตหรือรับประทานไม่พอ ร่างกายไม่มีกำลังในการทำงาน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย หมู่ที่สาม วิตามิน ได้แก่ ผักใบเขียวและผักต่างๆ ให้สารอาหารเกลือแร่มีประโยชน์ หนึ่ง ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติ สอง ช่วยต้านทานโรค สาม ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง สี่ ช่วยขับถ่ายได้สะดวก แร่ธาตุที่จำเป็นแก่ร่างกายได้แก่ แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก ไอโอดีน มีอยู่ในเครื่องในสัตว์ ไข่แดง ปลาทะเล ปู หอย หมู่ที่สี่ ได้แก่ ผลไม้ต่างๆ หมู่ที่สี่ ให้สารอาหารวิตามินมีประโยชน์ หนึ่ง ช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย สอง ช่วยต้านทานโรค สาม ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สี่ ช่วยขับถ่ายได้สะดวก วิตามินที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายมีสี่ชนิด หนึ่ง วิตามิน เอ ผักผลไม้ที่มีสีเหลือง เช่น ฟักทอง มะละกอ แครอท กล้วย ช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ สอง วิตามิน บี ผักผลไม้ นม ไข่ ถั่ว ข้าวซ้อมมือ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง ป้องกันโรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก สาม วิตามินซี มีมากในผักผลไม้ต่างๆ เช่น ส้ม สับปะรด ฝรั่ง ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน สี่ วิตามินดี ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ไม่เป็นโรคกระดูกอ่อน มีมากในนม เนย ไข่แดง ตับ สร้างเองได้เมื่อถูกแสงแดด และหมู่ที่ห้า ได้แก่ ไขมัน น้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา เนย ซึ่งอาหารหมู่ที่ห้า ให้สารอาหารไขมันมีประโยชน์ หนึ่ง ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น สอง ให้พลังงานแก่ร่างกายมาก อาหารหมู่ที่ห้า ถ้ารับประทานมากไป ร่างกายจะอ้วนเกินไป ในแต่ละมื้ออาหารควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ได้แก่ ผักสองส่วน ข้าวหนึ่งส่วน และเนื้อหนึ่งส่วน ด้วยความปรารถนาดีจาก คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า